กรดเกลือ 35% สำหรับใช้กับสระว่ายน้ำ กรดเกลือสามารถใช้กับสระว่ายน้ำได้ใน 2 วิธีคือ ปรับค่า pH ของน้ำ และล้างทำความสะอาดสระว่ายน้ำ 1. การใช้กรดเกลือ ปรับค่า pH ในสระว่ายน้ำ หากสระว่ายน้ำมีความเป็นด่างมากเกินไป เราจะต้องใช้กรดเกลือ เพื่อลดค่า pH ลง โดยอัตราส่วนการใช้กรดเกลือปรับค่า pH ของน้ำจะขึ้นอยู่กับความเป็นด่างของน้ำ แต่โดยปกติจะใช้อัตราส่วน 1 ลิตรต่อน้ำ 100 ลูกบาศก์เมตร 2. ใช้กรดเกลือทำความสะอาดสระว่ายน้ำ ขจัดคราบสกปรกและตะไคร่น้ำ โดยใช้กรดเกลือเทลงบนคราบตะไคร่น้ำ และใช้แปรงขัด ควรใช้กรดเกลือด้วยความระมัดระวังเพราะกรดเกลือเป็นสารที่มีพิษและอันตราย หากสัมผัสกับผิวหนัง หรือสูดดม หากท่านมองหากรดเกลือเพื่อนำไปใช้งาน สามารถสอบถามได้เลยค่ะ สอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับกรดเกลือ แอดไลน์นี้ค่ะ